แต่ว่าชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์
แรงระเบิด
ต้องดู วันแรกเราค้นหาถึงประมาณเที่ยงคืนได้ 21 ร่างแต่รายชื่อที่เรารับแจ้งมา 23 แล้วช่วงเช้าเราก็พบอีก 2 ร่าง ก็รวมเป็น 23 ร่าง
ร่างที่ละเอียด แหลก หรือยังพอมาเป็นโครงคนอยู่
ก็มีทั้งสองแบบครับมีที่ยังพอเป็นโครงตัวคนเป็นร่างแล้วก็เป็นที่เป็นชิ้นส่วนก็มีครับ ก็ถ้าตรงไหนที่เราพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ด้วยการ ก็พิสูจน์ก็ได้ไปบางไม่ได้
ตอนนี้พิมพ์เราพิมพ์มือได้หมดใช่ไหมเราพิมพ์มือได้หมดใช่ไหม
ก็พบศพ ตอนนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเพราะผมรับผิดชอบอยู่ที่เกิดเหตุถ้ารายละเอียดทางคดีหรือกระบวนการ
ตอนนี้ได้ 12รายครับท่าน
12
ครับจาก23ที่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ครับ
แรงอัด
มีภาค 7สุพรรณด้วย
ครับ
ด้วยครับ
8 จังหวัดครับ เมื่อกี้นี่กี่
ไม่กระเด็นไปไกลใช่ไหมตกไป ตรงนี้
ตรงนี้ก็มีครับตรงใต้ต้นยูคาแล้วก็ตามแบบตรงนี้จะมี
ท้าย
แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่เป็นชิ้นส่วนร่างกายมันก็จะเป็นต้นไหน
ทิศทางมันออกมาทางนี้ครับ
ก็ตัวอาคารที่เขาเก็บ เอาศพไว้ ด้าน แรงอัดก็จะไปทางด้านหน้าครับด้านที่เห็นขาวๆก็จะ เมื่อวานชุดพถ.ก็ลงพื้นที่นะครับสปท.แล้วก็ลงเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ให้เรียบร้อยแล้ว
ศพมาตรงนี้มีไหม
นี่ครับ อยู่ตรงร่องน้ำด้วยนะครับในพื้นที่นี้ก็มีครับ
นี่นะถ้าไปอยู่ในเมืองนะ แย่นะ
ครับถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยไม่อยากจะคิดภาพเลย
อันนี้ก็เป็น
ในกรุงเทพมี7โรงงานนะ
ฮะ
ในกรุงเทพมีโรงงานพลุ7โรงงาน แต่เขาดูแลตลอด
ที่สุพรรณ มีโรงงานพลุกี่โรงงานเนี่ย
ของที่ผมมีในข้อมูลท้องถิ่นนะครับของเมืองสุพรรณบุรีมี8ครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่ว่าเป็นโรงงานเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะเป็นบางทีขอใบอนุญาตเพื่อที่ส่วนแต่ว่าเขาเก็บไปบ้างเก็บไปหมดแล้ว
นี่เป็น โรงงานที่คนขนาดชาวบ้านกลัวพลุเอามาอยู่ กลางทุ่งนายังโดน
ครับแต่คนก็คนที่ทำงานก็เป็นคนในพื้นที่ตำบลสารทา ก็เลยมีอายุเยอะสุดก็65อายุน้อยสุดก็18
น้องๆก็คงได้เนื้อข่าวหมดแล้ว คงไม่เป็นไรนะ สัมภาษณ์ทุกคน
อันนี้มาดูที่เกิดเหตุคือมาดูสถานที่
คือ เราถือว่าเป็นการสูญเสียพลุระเบิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย น่าจะเป็นการสูญเสียที่ เสียชีวิตมากที่สุด แล้วก็โดยปกติแล้ว เราจะมีประชาชนเนี่ยจะมีความกลัวอยู่แล้วคือ ในเรื่องโรงงานพลุหรือบรรจุพลุเนี่ย เราก็เลยมาดูสถานที่ซึ่งสถานที่ที่เราเห็นเนี่ย จะเป็นกลางทุ่งนาไม่มีบ้านเรือน เพราะว่า ก็ประชาชนสุดกลัวแต่ว่าสิ่งที่สูญเสีย ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในชุมชนเมือง หรือใน สถานที่นี้เมื่อเกิดระเบิดเนี่ยอย่างกรณีเนี้ยคนที่มาทำงานทั้งหมดเนี่ย น่าจะไม่มีใครชีวิตรอด นะฮะ23 ชีวิต ทั้งหมดนะรวมทั้งเจ้าของด้วย ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ ใน เรื่องการช่วยเหลือ เพื่อจะพิสูจน์อัตลักษณ์ว่า ศพต่างๆเป็นของใครเพื่อจะต้องเร่งไปจัดการตามพิธีศาสนาแล้วเนี่ย ซึ่งขณะนี้ เพิ่งทราบอัตลักษณ์ไป ทั้งหมด 12 คน นะเหลืออีก 11 คนยังไม่ทราบ ซึ่งก็ ทางตำรวจก็บอกจะพยายามเพราะได้ลายพิมพ์นิ้วมือ น่าจะพิสูจน์ได้ ในส่วนนั้นก็คือต้องเร่งที่จะให้ญาติไปจัดการตามพิธีทางศาสนาเพราะสิ่งที่เขาสูญเสียที่สุดเนี่ย ก็คือด้านจิตใจ แล้วก็ใน การจัดงานครั้งนี้การมาช่วยดูแลครั้งนี้ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงยุติธรรมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราได้ส่ง พวก นักจิตวิทยา จิตแพทย์มา ก็พบว่าประเมินเบื้องต้นมีสัก 92 คนเนี่ย ที่เราต้องเฝ้าระวัง แล้วได้รับรายงานทางวาจานะฮะ ว่ามีจำนวน 3 คนมีอาการน่าเป็นห่วง ที่ต้องสูญเสีย กับญาติหรือผู้ที่เขารักใคร่นะฮะ แล้วในส่วนของการช่วยเหลือของรัฐ ที่มันเป็นไปตามกฎหมายเนี่ย ก็คงต้องเร่งทำ แต่ในมุมของกระทรวงตำรวจและการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เราก็ต้องดูในเรื่อง มีผู้ที่ต้องรับผิดในทางอาญา หรือทางแพ่งหรือการละเมิดหรือไม่ ก็เลยจะต้องมาดูที่เกิดเหตุนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อดูที่เกิดเหตุเวลา ฟังผู้เชี่ยวชาญ หรือฟังพนักงานสอบสวน หรือมีการเสนอเราจะได้ มองภาพออก
ค่ะ
อันนี้ก็มีแค่นี้นะฮะเพราะแล้วก็ได้ถามแล้วกระบวนการตรวจพิสูจน์อันนี้ตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ตรวจพิสูจน์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านรัฐมนตรีที่บอกว่า11ศพที่เหลือเนี่ยน่าจะภายใน กี่วันถึงจะพอจะทราบทั้งหมด
ถามจาก ตำรวจนะฮะท่านผู้กำกับนะ ท่านผู้กำกับก็บอกว่าจะพยายามให้เสร็จภายใน2 วัน 2 วันนะฮะ เนื่องจากว่าสถานที่ไว้ศพเนี่ยก็เป็นที่วัด
ค่ะ
อย่างวันพรุ่งนี้ก็ต้องเร่งฌาปนกิจศพ <coughs> แล้ววันต่อไปก็ต้องเร่งนะครับ ซึ่งสิ่งนี้คือญาติที่มารอก็อยากจะรู้ว่า ศพไหนเป็น ญาติของตัวเอง ในส่วนที่ของนิติวิทยาศาสตร์ ก็ได้ประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานนะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการพิสูจน์อัตลักษณ์ ซึ่งทีมนี้ก็ทีมตั้งแต่สึนามิแล้ว
ค่ะ
เราก็พัฒนา แต่เรื่องนี้อาจจะไม่ซับซ้อน มาก เพราะว่าสถานที่ไม่ใช่เมือง เพราะมันกระจายมันก็เห็นชัด
ค่ะ
นะครับ
ที่บอกว่าเข้าข่ายหลักเกณฑ์ของคดีอาญาเนี่ยค่ะมันเข้าข่ายลักษณะยังไงคะท่าน
คือ คดีทางกฎหมายอาญาธรรมดาก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต หรืออะไรลักษณะนี้คดีอาญาแล้วก็
ค่ะ
เราอาจจะดูว่าการดูไปถึงการตรวจสอบกระบวนการด้วย ซึ่ง คนที่เป็นญาติเนี่ยเขาก็ คงอยากได้รับความเป็นธรรมนะแล้วก็เป็นหน้าที่ตามปกติ เมื่อมีเกิดไฟไหม้เกิดระเบิดเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นการกระทำ โดย มีความผิดเจตนาประมาทหรือ อุบัติเหตุสุดวิสัยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการของวัตถุระเบิดเนี่ย
ถ้าว่าจะเข้า
ไม่ใช่อยู่ๆจะไปตั้งที่ไหนได้
อืม
มันต้องมีการ ขอใบอนุญาต มีการอนุญาต มีกระบวนการนะครับ
ถ้าอย่างนี้ผู้เสียชีวิตที่ว่าเป็นคนที่มารับจ้างเนี่ยเข้าข่ายเป็นเหยื่อได้ไหมคะถ้าว่าจะเข้าคดีอาญาค่ะท่าน
เราถือว่าเป็นผู้เสียหาย ผู้เสียหาย ก็อันนี้อยู่อยากจะขอให้ตำรวจก็คงจะต้องทำการสอบสวนนะฮะคือขณะนี้ทราบว่ามีการสอบสวนอยู่
แล้วถ้าสมมติถ้าจะต้องมีการฟ้องคดีแพ่งหรือว่าจะต้องเอาผิดใครเนี่ย ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบอะครับในเมื่อชื่อเจ้าของโรงงานก็เสียชีวิตไปด้วยแล้ว
ก็ เจ้าของที่เป็นผู้ชายยังอยู่ ภรรยากับลูกมาเสียชีวิตนะ เนื่องจาก เท่าที่ทราบจากท่านผู้ว่านะ ก็ เจ้าของโรงงานก็เนื่องจากเคยเกิดระเบิดมาครั้งหนึ่ง แล้วลูกคนหนึ่ง เหมือนต้องพิการต้องดูแล ก็ ดูแลกับลูกถ้ามาหมดก็อาจจะต้องเสียชีวิตหมด ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องทั่วไป ซึ่งตอนนี้ก็ ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีนะครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
โอเคนะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก